สวัสดีค่ะ ช่อง JuneWesternAustralia กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JuneWesternAustralia วันนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะที่มีโอกาสนะคะได้นำเสนอนะคะในเรื่องของสุขภาพค่ะ เพราะในส่วนตัวแล้วนะคะจูนเอ่อสมัยก่อนนะคะจูนทำงานเป็นพยาบาลที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็หลังจากที่ย้ายมาอยู่ออสเตรเลียนะคะ ก็ได้ทำงานดูแลผู้สูงอายุนะคะ ตอนนี้นะคะก็ดูแลผู้สูงอายุตามบ้านนะคะ ก็เห็นความสำคัญของสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของมาสก์ค่ะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันเราตอนนี้นะคะโอไมครอนนะคะ มีผลต่อชีวิตเรามากเลย เพราะนั้นการใส่มาสก์ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะ งั้นเรามาดูก่อนนะคะว่า เรามาทดสอบเลยนะคะว่า ฝุ่นละอองเล็กๆนะคะ หรือละอองฝอยเล็กๆนะคะ สิ่งที่เรามองเห็นและบางครั้งเรามองไม่เห็นค่ะ นี่นะคะ เราลองดูนะคะ นี่เป็นกระดาษเช็ดชู่นะคะ เห็นคะ ฝุ่นเต็มเลยค่ะ ค่ะ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่เรามองเห็นนะคะ ส่วนสิ่งที่มองมองไม่เห็นนะคะ ถ้าเราใส่มาสก์เนี่ยนะคะ ที่ไม่ได้ขนาดของใบหน้าเนี่ยนะคะ แล้วไม่สามารถที่จะปิดให้มิดชิดเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราป้องกันตัวเราไม่ปลอดภัยนะคะ เพราะนั้นด้วยความเป็นห่วงนะคะ สังคมนะคะ ครอบครัวนะคะ แล้วก็ตัวเองนะคะ เพราะเราถ้าเราสุขภาพดีเราสามารถดูแลผู้อื่นได้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ องค์กร Silver Chain ค่ะ เพราะว่าเป็นองค์กรนะคะที่ได้ผ่านการยอมรับ Accreditation ค่ะ ในเรื่องของ Best Care Quality และก็ Safety นะคะ เป็นในเรื่องของคุณภาพเอ่อคุณภาพของการดูแลแล้วก็คุณภาพของชีวิตค่ะ จูนได้ผ่านการอบรมนะคะ แล้วก็เอ่อได้แนะนำในเรื่องของการใช้มาสก์นะคะ การใช้มาสก์และการใส่มาสก์นะคะสำหรับผู้ที่ดูแลผู้ป่วยที่เป็นโควิด สิบเก้า หรือผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อโอไมครอนนะคะ เราต้องต้องใส่แมสที่ขนาดพอเหมาะกับใบหน้าค่ะ แล้วก็จะต้องเป็นแมสที่ที่ medical ค่ะ คือทางการแพทย์ยอมรับนะคะนั้นก่อนอื่นนะคะ เราอยากทราบว่าทำไมจนถึงชอบมาสก์อันนี้นะคะ อันนี้เป็นส่วนตัวเลยนะคะทำไมจนถึงชอบ เพราะว่าเบาค่ะ เบานะคะ แล้วก็มีเรื่องของเชฟนะคะ ซึ่งรูปร่างนะคะ ที่เหมาะกับใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็มีในส่วนของเอ่อที่คาดหูเนี่ยนะคะ ซึ่งไม่ยาวมากนะ เหมาะเจาะนะคะ แล้วก็มี fit clip ค่ะ เป็นคลิปนะคะ ที่ทำให้กระชับขึ้นเวลาเราใส่มาสก์นะคะ เคยเห็นขนมปังอะค่ะ เนี่ยค่ะ ขนมปังคลิปขนมปังประมาณนี้นะคะ ลองออกแบบดูนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีคลิปนะคะ ค่ะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่ชอบนะคะ ดูเหล็กตรงนี้นะคะ เหล็กตรงนี้นะคะ จะค่อนข้างหนาค่ะ แล้วเวลาเราแนบไปกับจมูกเนี่ยนะคะ เราสามารถกดตามโครงจมูกทุกลักษณะเลยนะคะ แล้วมีฟิลเตอร์นะคะ ที่เราสามารถเอ่อหายใจได้แล้วก็กรองฝุ่นละอองเล็กๆได้ด้วยนะคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเปิดนะคะ ให้เราเปิดด้านนอกนะคะ ไม่สัมผัสด้านในนะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยเราจะแนบกับจมูกนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะใช้นี่นะคะ เราต้องมาวัดขนาดก่อนนะคะ ว่าเราขนาดเอ่อไซส์ไหนนะคะ ก็เราใช้เอ่อเมตรนะคะ หน่วยเป็นหน่วยเป็นนิ้วนะคะ เอ้ยหน่วยเป็นนิ้วนะคะ ค่ะ ก็วัดตั้งแต่ดั้งจมูกนะคะ ผ่านจมูกลงมานะคะ ผ่านปากถึงใต้คางค่ะ ก็ประมาณห้านิ้วค่ะ นะคะ เพราะนั้นห้านิ้วนะคะ จูนก็อันนี้แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ ของจูนนี่จูนชอบเอ่อที่ที่ทำงานมอบให้นะคะ ก็เป็น Detmol นะคะ Medical นะคะ เราสามารถใช้เอ่อมาสก์นะคะ ที่ดูแลผู้ป่วยโอไมครอนนะคะ หรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะ พี ทู กับ เอ็น ไนน์ ไฟว์ เท่านั้นนะคะ เพราะว่าจะได้เอ่อป้องกันในเรื่องของละอองฝอยหรือ airborne ค่ะ ค่ะ งั้นเราเปิดด้านข้างนะคะ แล้วก็แนบไปกับจมูกนะคะ แล้วก็ดัดโครงค่ะ ให้เข้ากับสันจมูกกันเลยนะคะ แล้วก็เอาแว่นขยับหน่อยนะคะ แล้วก็ไล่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 ไปนะคะ แล้วก็เอาสายพาดไปที่หลังหูนะคะ ถ้ามีมีมีส่วนของเส้นผมก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ไล่ไล่ไล่ไปนะคะ ไล่ไล่ไล่ไปแล้วก็พาดไว้ที่หลังหูนะคะ ไล่ในส่วนของข้างๆนะคะ ไม่ให้มีช่องโหว่หรือช่องว่างเลยนะคะ ไปถึงที่คางเลยค่ะ สังเกตนะคะ นะคะ นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้คลิปตัวนี้ค่ะ เรามาดูเลยค่ะ เราก็ใช้คลิปนี้นะคะ อุ้ย คลิปหลุด โทษค่ะ โอเคค่ะ นะคะ คลิปนี้นะคะ จะทำให้กระชับมากขึ้นค่ะ ค่ะ เรารู้สึกว่า ปลอดภัยค่ะ ไม่มีช่องโหว่ให้ฝุ่นละอองเล็ดลอดเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ทำการทดสอบนะคะ หายใจเข้าหายใจออกค่ะ ถ้าเห็นลมหายใจเข้าออกเนี่ยเราหายใจสะดวกนะคะ แล้วก็เออสามารถที่จะมีอากาศหายใจได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะที่สำคัญเลยนะคะ มาร์กนี่จะต้องแนบสนิทนะคะ แล้วเหมาะเจาะขนาดของใบหน้าเราค่ะ แล้วเวลาถอดออกนะคะ ถ้าก่อนอื่นนะคะ เราต้องล้างมือก่อนแล้วหลังใส่นะคะ หรือว่าจะใช้แอลกอฮอล์เจลก็ได้นะคะ แล้วเวลาถอดออกนะคะ เราก็ใส่ถังขยะโดยใช้ถังขยะที่ที่ใช้เท้าเหยียบนะคะ ถ้าดูแลผู้ป่วยนะคะที่เป็นในเรื่องของโอไมครอนหรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะ เราไม่สัมผัสด้านนอกนะคะ แล้วก็ใส่ไปที่ขยะเลยค่ะ คลิปวันนี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ ต่อท่านนะคะ ต่อคนใกล้ชิดนะคะ ต่อคนที่เรารักนะคะ แล้วก็ต่อสังคมบ้านเรานะคะ ขอช่วยนำเสนอแล้วส่งต่อนะคะ ก็ฝากคลิปดีๆไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามช่อง JuneWesternAustralia กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ช่อง JuneWesternAustralia ในการทำคลิปต่อไปค่ะ